EP นี้นะคะพีคจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่สุดฮิตกันค่ะ ที่ชื่อว่าบานาฮิลค่ะ บานาฮิลนะคะเป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสจำลองที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาเจื้องเซินใกล้กับเมืองดานังในภาคกลางของเวียดนามค่ะ อารมณ์เมืองต้องมนในสายหมอก อากาศเย็นๆได้ feel ยุโรปค่ะ แบบฉบับเที่ยวกันเองไม่ได้ไปกับทัวร์นะคะ EP ก่อนหน้านะคะ3วัน2คืนแรกค่ะพีคลุยเดี่ยวเลยย่านฮอยอันคนเดียวเลยค่ะฮอยอันนะคะเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆค่ะฮอยอันเป็นเมืองที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ โดยยูเนสโกค่ะ หากใครยังไม่ได้ชมนะคะ กลับไปชม EP ก่อนหน้าได้นะคะ รวมไปถึงเที่ยวทะเลชายหาดหมีเควลคนเดียวเลยค่ะ 2 คืนสุดท้ายนะคะตะลุยเที่ยวบานาฮิลกับย่านดานังค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพีคมาจอยกับน้องๆค่ะ พีคจะพาทุกคนไปเที่ยววัดหลินอึงค่ะ กราบขอพรเจ้าแม่กวนอิม ไปคาเฟ่ซอนทรามารีนาคาเฟ่โทนสีฟ้าสวยสดใสค่ะ เอาจริง feel คล้ายซันโตรินีนะ พาไปทานอาหารทะเลราคาโดนใจค่ะ ที่ตลาดซอนทราไนท์มาร์เก็ตค่ะ เป็นตลาดกลางคืนที่ตั้งอยู่เมืองดานัง บอกเลยว่ากุ้ง lobster ราคาถูกมากๆค่ะ รวมถึงพาชมสะพานมังกร คราบดากอนสะพานแห่งความรักดานังค่ะ และพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับร้านคาเฟ่ที่ต้องมาเลยค่ะ ร้านของคาเฟ่ร้านกาแฟสุดชิคธีมทหารเวียดนามค่ะ ร้านกาแฟเท่ๆ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ พนักงานก็บริการดีมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือทริปเวียดนาม 5 วัน 4 คืน EP 2 พร้อมแล้วไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
อันนี้คือก่อนจะขึ้นบานาฮิลเราก็มาแวะที่มินิบาร์กันก่อนนะคะ เพราะว่าของบนบานาคือแพงมาก คนในพื้นที่เขาแนะนำเลยว่าให้เราอะมาซื้อของข้างล่างขึ้นไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูมินิมาร์ทก่อนว่ามีอะไรบ้าง คือที่นี่เขาจะไม่มีเซเว่นนะทุกคนจะเป็นมินิมาร์ทนะคะ เฉพาะน้ำเปล่าอะบนบานาฮิลอะขายอยู่ที่ราคา 30,000 ดองเลยนะ แต่ถ้าน้ำเปล่าข้างล่างอ่ะ 6,000 ดอง คือมันจะต่างกันมากหากใครเป็นสายท่องเที่ยวแบบประหยัดก็อย่าลืมมาแวะมินิมาร์ทซื้อของขึ้นไปก่อนนะคะ อันนี้น้องๆนะเพิ่งบินมาถึงเลย คือเรามาจอยกันเป๊ปซี่ก็อยู่ที่10,000 ดอง อันนี้พีคซื้อแต่น้ำเลยนะ ตุนน้ำกินน้ำเก่งมาก นี่น้องๆยังเลือกกันอยู่
จากตัวเมืองดานังนั่งรถไปบานาฮิลนะคะ ใช้เวลาประมาณ 40-50 นาทีค่ะ เป็นการเดินทางที่เราไปกันเองไม่ได้ใช้ทัวร์นะคะ สามารถใช้วิธีเหมารถเที่ยวโดยใช้วิธีต่อรองราคาค่ะ หรือเรียก Grab ได้เลยสะดวกสุดค่ะ
คือตรงนี้จะเป็นบ้านพัก สวัสดิการของพนักงานที่ทำงานที่บานาฮิล แล้วตรงจุดขึ้นคือจะมีหลายสถานีด้วย คือถ้าเรามานอนก็คือต้องไปขึ้นอีกจุดหนึ่ง อันนี้แบบมีนักท่องเที่ยวขับรถนะ
เพราะว่าข้างบนก็คือแบบว่าอะไรอะ
ชาวต่างชาติขับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไปที่บานาฮิลเดี๋ยวจะไปจุดซื้อตั๋วก่อนนะ ซื้อ ticket นี้กับน้องๆจะ
ซื้อเพิ่มอีกสองเพราะว่าเราได้ที่พักไงจองที่พัก
นอนข้างบน 1 คืนนะคะ นี่เป็นทางขึ้นนะ เป็นแบบภูเขานะคะ รถเขาจะขับมาส่งเราบนนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่มานอนนะ รถมาจอดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันก่อน เขาบอกว่าคนที่มาไปแล้วก็กลับอ่ะ ก็คือราคาตั๋วที่ขึ้น cable car คือจะแพงกว่าคนที่มานอนนะคะ ถ้ามานอนจะถูกกว่า เดี๋ยวเราต้องไปติดต่อตรงเคาน์เตอร์ก่อน reception อยู่ชั้น1นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น1นะคะ ล็อบบี้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คอินแล้วก็ซื้อ ticket ก่อนที่จะขึ้น cable car ค่ะ อันนี้บรรยากาศล็อบบี้นะคะ คืออันนี้เราจองที่พัก คือจะได้ ticket ฟรี2ที่ขึ้น cable car 2แต่ว่าเราต้องซื้อเพิ่มอีก2นะคะ
เราซื้อมาแบบห้อง Family มันจะมีฟรีสองใบอยู่แล้ว
ใช่ ฟรี 2แล้วเราก็ซื้อเพิ่มอีก2นะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะราคา
630,000
630,000
สองคน
จ่ายเพิ่มก็เป็น1,200,000 1,260,000
ตอนนี้ rate เงินอยู่ประมาณบาทละ 700
Please have signature here.
ที่เราซื้อเพิ่มนะ เฉพาะ ticket ที่ขึ้น cable car
Confirm your reservation.
อีก1,260,000ดองนะคะ
So you book one room. It's a family rate, family room under the name Patana.
Yes. Yes.
Yes, please fill the telephone number, email address, and have signature here.
โอเค เขาก็ให้กรอกเพิ่มแค่เบอร์โทรอีเมลนะ แล้วก็เซ็นชื่อแค่นั้นเอง
แล้ว
And show this to the staff, and they will have access to the cable car. And this is the hotel voucher. Hotel voucher. When you go up there, we'll have barman to pick up you and go direct to the hotel and check in again.
อ๋อ
อ๋อ โอเค
Show this to the reception. They will check in for you.
โอเค thank you
Thank you. Enjoy your stay.
Thank you so much. เป็นหน้าตา ticket นะคะ ขึ้น cable car
เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำเรานะคะให้ไปเช็คอินอีกครั้งด้านบนค่ะ แล้วก็ให้นำ ticket ให้กับเจ้าหน้าที่ staff ได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่ staff ตรงนี้นะคะ เขาจะถามเราแค่ว่ามากี่คนค่ะ มาจากประเทศอะไรค่ะ
ได้ก็จะ ให้ทั้งครอบครัว พี่
เอ๊ะเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวแล้วแบบเหมือนได้มากับครอบครัวคือปกติแบบขึ้นไปจอยกับชาวต่างชาติตลอดอ่ะ
ตั้งแต่พี่ ขึ้นไปคนเดียว
การเดินทางขึ้นไปบานาฮิลค่ะ ต้องนั่ง cable car ขึ้นไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 40-50 นาทีเลยค่ะ ตลอดทางนะคะจะได้สัมผัสกับทัศนียภาพที่สวยงามของธรรมชาติค่ะ ต้นไม้ ภูเขา น้ำตกค่ะ แถมด้วยหมอกจางๆค่ะ ยิ่งสูงเท่าไหร่นะคะ หมอกก็ยิ่งก่อตัวหนาขึ้นค่ะ
ถึงแล้วนะคะ อันนี้พอเวลาเราออกจาก cable car แล้วอะค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ จะเจอทางออกตรงนี้เลยนะ จะมีป้ายคำว่า Sun World นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนทางออกเจอตรงนี้เลย โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก วันนี้มาแบบเจอหมอกหนามากเลยหรือนักท่องเที่ยวเยอะมาก คือออกมาก็คือเจอตรงนี้เลย นี้บรรยากาศข้างในแบบล็อบบี้ที่เราจะเข้ามาเช็คอินนะคะ นี้เช็คอินเสร็จแล้วเราจะได้มาเป็นหมายเลขห้องนะคะ ก็จะมีแบบน้องเขาเดินไปส่งนะ
พีคมาจอยกับน้องๆนะคะ ที่พักหนึ่งเดียวบนบานาฮิลค่ะ เมอร์เคียวดานังเฟรนช์วิลเลจฮิลนะคะ เข้าพักแบบห้อง family นะคะ พร้อมฟรี ticket 2 ใบขึ้น cable car ค่ะ อุปกรณ์ของใช้อำนวยความสะดวกคือครบเลยค่ะ เก็บของเรียบร้อยก็มากันที่สวนสนุกแฟนตาซีพาร์คค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมเครื่องเล่นต่างๆมากมายเลยนะคะสำหรับใครค่ะที่ต้องการความท้าทายหวาดเสียว ต้องไม่พลาด Tower Drop ค่ะ เครื่องเล่นสุดฮิตนะคะ กิจกรรมสนุกๆเยอะมากค่ะ เพราะมีตู้เกมค่ะ มี 4D 5D นะคะ มีรถบัมด้วยนะ เล่นฟรีไม่อั้นทุกอย่างนะคะ ดูสิ ทิ้งงานมาเต้นปล่อยจอยกันไปเลยค่ะ รวมถึงนะคะมีถ้ำจูราสสิกด้วยนะคะ ด้วยความสนุกค่ะ ถือว่าอยู่ในระดับดีเลยค่ะ เด็กๆน่าจะชอบค่ะ ออกมาเดินเล่นถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้เป็นปราสาทจันทรานะคะ เป็นโซนที่เปิดใหม่ล่าสุดของบานาฮิลค่ะ สวยทุกมุมจริงๆเลยค่ะ ขอแนะนำอีกหนึ่งโซนสำหรับสายดื่มนะคะ โซนนี้ชื่อว่าโซนเบียร์พลาซ่าค่ะ เดินมาตรงสตาร์บัคได้เลยนะ คล้ายๆลานเบียร์บ้านเราค่ะ โดยโซนนี้จะเปิดช่วงเย็นจนถึงประมาณ4ทุ่มนะคะ หากเพื่อนๆสนใจสามารถเดินมาซื้อตั๋วหน้างานได้เลยนะคะ ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ ทุกคนราคาอยู่ที่ 350,000 ดองค่ะ ทางเข้าโซนเบียร์พลาซ่าจะมีดนตรีสดเลยนะคะ เดินเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ อาหารเป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ อาหารหลากหลายมากๆค่ะ พีคเก็บบรรยากาศเป็นภาพรวมมาฝากแล้วกันนะคะ เมนูคือเยอะมากๆค่ะทุกคน มีทั้งอาหารทั้งคาวหวานครบจบที่เดียวค่ะ ส่วนตัวมองว่าราคาไม่แพงนะ เราสามารถนั่งกินกันแบบชิลๆไม่ต้องรีบเลยค่ะ เขามีคูปองให้สามารถนำไปแลกเบียร์หรือไวน์ก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเดินไปแลกตรงข้างๆเวทีนะคะ บอกเลยว่าใครกินจุคุ้มมากๆเลยค่ะ บรรยากาศกลางคืนคือสวยมากๆค่ะ หากใครมาเที่ยวนะคะ พีคแนะนำว่าค้างคืนอย่างน้อย1คืนนะคะ
สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคนคือบรรยากาศดีมากๆค่ะ เย็นแบบสดชื่นเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่สะพานมือนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย เราว่าพวกเราเช้าแล้วนะ มีคน เช้ากว่าเรา
อ่านสุดหวยอ่าน
แถวยาวเหยียดเลย
รีวิวมาว่าเปิด6:15 6:00
อันนี้คือแถวรอไป cable car ตอนเช้า พี่ว่าพี่ตื่นเช้ามากแล้วนะ มีคนเช้ากว่าพี่อีก นี่เดี๋ยวเป็น cable car นะคะ ที่จะขึ้นไปที่สะพานมือค่ะ
Hai, nào nhìn đây con.
ถึงแล้วค่ะ นั่งแป๊บเดียวนะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศนะคะ สถานีที่ลง โอ้โห นี่ขนาดเรามาตอนนี้คือ6:30นะ คือแดดเริ่มมาแล้วอะ พระอาทิตย์รีบไปไหน อันนี้คือแบบลงมาเช้ามากนะ แต่แบบนักท่องเที่ยวก็ยังแบบเยอะมาก ก็คือส่วนใหญ่ก็คือคนที่มาแบบพักที่นี่นะคะ ลมแบบเย็นสดชื่นมากเลย เมื่อเช้าคืออากาศมันแบบเย็นๆเนาะประมาณ 20 องศา 22 องศา แล้วตอนนี้เริ่มร้อนแล้วขึ้นมา 25 องศา เดี๋ยวพี่กลับไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ ไปกินข้าวเช้าด้วย เพราะว่าห้องพักที่เรา booking กันก็คือมีอาหารเช้าด้วยนะคะ ลงมาสะพานมือคือถ้าจะมาคือต้องมาแบบเช้าๆเลยอะ่ะ เพราะว่าขนาดเวลาที่มาถ่ายประมาณ 7 โมงอะ่ะ คือแบบนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็แบบแดดเริ่มแรงแล้วด้วย อันนี้เป็น breakfast นะคะ อาหารเช้า Xin chào นี่บรรยากาศห้องอาหารนะคะ
ทานมื้อเช้าเสร็จค่ะ ก็ออกมาเดินเล่นนะคะ บรรยากาศสวยมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปขึ้น cable car ลงไปข้างล่างก่อน เขาก็จะมีทางพนักงานมาส่งด้วย ลากกระเป๋ามาส่งให้ น่ารักมาก แอบถ่าย นี่พนักงานมาส่งเรานะ เฮ้ย น่ารักมากเลย โอ้ย thank you so much.
ตอนนี้เราลงมาจาก cable car แล้วนะคะ ก็มีรถมารับเลย เดี๋ยวเราจะย้ายที่พักนะไปที่ดานังนะคะ
ใช่ครับ โอเค พี่
I love KFC.
No ครับซีไม่อร่อย โอเค พี่
KFC ไทยกิว
เดี๋ยวเราจะไปที่ดานังกัน
พี่พรุ่งนี้ไปวัดเนี่ยไปกับเพชร
มุ่งหน้าไปวัดหลินอึงค่ะ ซึ่งตั้งอยู่แหลมเซนทรานะคะ ทางเหนือของเมืองดานังค่ะ ระหว่างทางที่ไปนะคะ วิวข้างทางคือสวยมากๆค่ะ จากที่ถามคนในพื้นที่เขาบอกว่าเป็นเรือของชาวบ้านนะคะ ดานังนะคะเป็นอดีตหมู่บ้านชาวประมงค่ะ ที่เป็นเมืองท่าสำคัญของเวียดนามกลางค่ะ พี่ก็จินตนาการไปเองเลยนะคะว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่อาหารทะเลถูกมากๆค่ะ
ตอนนี้เรามาแวะกันที่วัดหลินอึงนะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะ ขอรถเขาจะมาจอดข้างบนแล้วเราต้องเดินลงมาประมาณ 500 เมตรนะคะ ตอนนี้นะคะพีคอยู่ที่วัดหลินอึงนะคะ เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในดานังนะ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมค่ะ องค์ใหญ่ด้านหลัง เจ้าแม่กวนอิมนี่คือองค์คือใหญ่ที่สุดในดานังเลยนะ จากที่แบบถามคนในพื้นที่เลยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ คือแบบตอนนี้อากาศคือร้อนมากนะ แต่ก็นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะมาถ่ายรูปกันเต็มเลย
วัดตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะคะ ที่สามารถมองเห็นวิวของชายหาด และตัวเมืองดานังได้อย่างสวยงามเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาแวะอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านกาแฟริมทะเลค่ะทุกคน สัญลักษณ์คือเป็นสีฟ้า อันนี้ชื่อร้านซอนทรามารีนานะคะ วิวแบบดีมาก อันนี้ที่พีคสั่งคือเป็นกาแฟของเวียดนามเลยนะคะ ราคา 60,000 ดองค่ะ คือได้ feel ที่แบบเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย คือดีมากๆเลยค่ะ ส่วนที่นั่งเขาก็มีทั้งแบบว่า indoor กับ outdoor เลย ใครมาเที่ยวก็อย่าลืมมาแวะที่นี่ด้วยนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
เดินทางกลับที่พักค่ะ คืนสุดท้ายคืนที่ 4 ของพีคนะคะ ไปนอนที่ตัวเมืองดานังเลยค่ะ แต่สำหรับน้องๆนะคะ ยังอยู่เที่ยวกันต่อนะ พีคเลือกเข้าพักที่ Sun River Hotel ดานังค่ะ ทำเลที่พักคือดีมากๆ ติดกับแลนด์มาร์คสำคัญๆหลายที่เลยค่ะ ห้องพักสวยนะคะ ราคาไม่แรงมากด้วยค่ะ อุปกรณ์ของใช้ก็คือมีครบนะคะ วิวแม่น้ำฮานสวยมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะพีคมาอยู่ที่สะพานแห่งความรักเนาะข้างหลังนะคะ เป็นช่วงกลางคืนนะ ก็พอมาถึงที่พักอะค่ะก็คือไปนอนพักผ่อนก่อนเนาะแล้วก็ออกมาตอนค่ำส่วนที่พักพีคกับตรงจุดแลนด์มาร์กก็ เดินทางไม่ไกลมากนะ สามารถเดินมาได้แต่ถ้าขี้เกียจก็เรียก Grab ก็ได้ค่ะ แค่ประมาณ 35,000 ดองเองค่ะทุกคน พอมาเจอตรงนี้นะคะ จะเจอสะพานมังกรนะ แล้วก็มีสะพานแห่งความรักค่ะ ส่วนด้านหลังอะค่ะ คือจะเป็นแบบว่า Cave Dragon นะ มองเห็นหรือเปล่าไม่มั่นใจ คือแบบว่า3แลนด์มาร์คเว้ย คือมันอยู่ที่เดียวกันเลยทุกคน คือมันอยู่ติดกันเลยอะนี่ก็เพิ่งรู้นะ เพราะว่าเพิ่งเคยมา โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อ แก รถหยุดว่ะ
ตัว สี่ตัวสี่ตัว lobster ย่างหนึ่งสองสามสี่ซด mix mix ซด
โอเค
กับหอยนางรมย่าง กับกุ้งบะหมึกหอยตาหลับมีต้มยำ
เป็นต้มยำให้
ครึ่งย่างครึ่งต้มยำ
อันนี้เขาก็จะเหมือนอันนี้
อันนี้ this one same same หอยตาหลับนี่ same same เออ
อ๋อ อันนี้มาแค่อย่างเดียวก็สี่ตัวนี้ใส่ในต้ม
ใส่ในต้มให้แล้ว
ค่ะกับนี่แถม10ตัว
โอเค แถวนี้10ตัว
เออหอยนางรมย่าง10ตัว
ตัว
กับผัดบุ้งนี่สองจาน
แล้วก็ สองอ๋อ โอเค อันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งเท่าไหร่นะ 900,000
900,000 1,300
ประมาณ1,300 บาท
ใช่
เยอะให้เยอะ อยากรู้รสชาติน้ำจิ้มมากเลยอ่ะ
จะเป็นน้ำจิ้มไทยแลนด์
ไทยแลนด์ป่ะ รสชาติเหมือนไทยไหม
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยค่ะ
อ๋อ เป็นซีฟู้ดไทยเหรอ
นี่กุ้งตัวใหญ่กุ้งนี่สดนี่กุ้งนี่สดมากไม้สดไม่จ่ายตังค์ค่ะ
อ๋อ โอเค โอ้ย
โอ้
ภาษาไทยเก่งมาก
กุ้งนี่กุ้งแถม10ตัวนี่ห้าตัวต้มยำห้าตัวเขาย่างค่ะห้าตัวต้มยำห้าตัวย่าง กับนี่10ตัวย่าง
อืม
กับผัดกุ้งนี่แถม2จาน
โอเค
เออ เลย900,000
อืม
เดี๋ยวมีนี่แล้วซ้อนอยู่ไหนกัน
เป็นกุ้ง มีปลาหมึกเนาะ แล้วก็เป็นหอย
หอยหลอดเรา
เยอะอยู่นะ อันนี้ก็ให้ผัดผักบุ้งมา2จานนะ แต่ว่าเราเทรวมให้เป็นจานเดียว รสชาติเป็นไง
อืม อร่อยใช้ได้ใช้ได้
อร่อยนะ
รสชาติ
คล้ายๆไทย
รสชาติเหมือนประเทศไทย
อืม ไม่เค็มไม่เค็มจนเกินไปนะ
เอออันนี้ไม่เค็ม
อันนี้ดีนะ อันนี้ดี ป้อนลอง
ลองหยด ลูดเข้าไป หยดใส่โทรศัพท์
อืม
หอยนางรม
เป็นหอยนางรม เอ้ยลูกรสชาติ
มันเป็นแบบมันปรุงมาอร่อย
เขาปรุงมาให้อยู่แล้ว
ใช่มันเป็นปรุงมาเหมือนยำยำมา
อุ้ยเราถามคุณมนัสพงษ์มนัสพงษ์บอกอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
แต่อร่อยจริงเอาละ
อร่อย อร่อย
หอยนางรม
อร่อยไหม
อูมามิ อร่อยอร่อย ถ้าใครชอบกินหอยนางรมก็อร่อย
texture เขาจะเป็นยังไงมั่งอะส่วนผสมอะเหมือนเขาจะแบบใส่อะไรมาข้างในเนาะ
มันมีเครื่องปรุง
เป็นเครื่องปรุง
ก็จะ เค็มเค็ม เค็มเค็มๆแล้วก็หอยนางรมมันจะหวานหวาน ก็เข้ากันดี
อืม เข้ากันดีนะ
เข้ากันดีอร่อยใช้ได้
คือเราแบบสั่งกันแบบหิวจัดเลยอะ
อ่ะ
ออเดอร์เพียบเลย
ข้าวได้กินแล้วค่ะเนี่ย
ไม่มีที่จะวาง โอเค เราได้ล็อบสเตอร์มาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันรสชาติเป็นไง
น้องไม่เก็บตังค์เหรอ
เนื้อมัน ไม่ค่อยแน่นนะแต่มัน จะเรียกว่าอะไร
แล้วมันจะให้กุ้งแม่น้ำ
ใช่
คล้ายๆกุ้งแม่น้ำ
อืม
แต่ว่ามันฟูกว่า
แต่เนื้อมันออกฟูฟู
อืม
ฟู
โอเค
แต่เหมือนกุ้งแม่น้ำ
แต่มันมีข้อดีคือราคามันถูกกว่าประเทศไทยเยอะเลย
ประเทศไทยตัวเกือบพัน
เออ นี่แบบได้เยอะมากทุกคน
แต่ถ้าตัวใหญ่คือตัวพันกว่านะที่ไทยอ่ะ
นิ่ม
อันนี้คือแบบเราสั่งขนาดเนี้ยแบบ
นิ่มด้วยนะ แต่ก็กินทั้งตัวนิ่มๆ
ตีเป็นเงินไทยแค่ประมาณพันกว่าบาทเองอะ1,300เราต้องกินอย่างนี้เลยนะ อันนี้เป็นต้ม คนไม่มีช้อนนะคะ คือ ต้องยกซดนะ อยากขอดูรสชาติก่อน ไม่เหมือนต้มยำบ้านเราอะ ไม่เหมือนอะ
รสจืด
มันจะจืดๆกว่า แต่ก็อร่อยกินได้นะ แต่ว่าถือว่าคุ้มกับราคามากๆ นี่ได้มาแล้วทุกคนล็อบสเตอร์ตัวใหญ่มาก คือแบบน่ากินมากอะยังไม่ทันได้กินเลยนะ แต่บอกน่ากินมาก เอามาขอชิมก่อน โอ้ย ดูเนื้อดิ แบบโอ้ยน่ากินมาก นี่ เนื้อแบบแน่นมาก อร่อยนะ แล้วก็สดด้วย อันนี้น้ำอ้อยคั้นสดนะคะ 20,000 ดองค่ะ
ที่พักนะคะอยู่ใกล้ๆกับโบสถ์สีชมพูนะคะ ตั้งอยู่ในส่วนกลางของเมืองดานังเลยค่ะ ใกล้กับตลาดฮานด้วย ใครเป็นสายช้อปปิ้งก็มาแวะช็อปได้เลยนะคะ เป็นของฝากทั่วไปนะ ตรงนี้นะคะจะมีร้านทองให้เพื่อนๆมาแลกตังค์ได้ด้วยค่ะ rate ดีมากถือว่าใช้ได้เลยค่ะ อีกไฮไลท์นะคะเป็นร้านคองเคฟค่ะ ร้านกาแฟธีมทหารนะคะ สาขาที่พีคแนะนำก็คือสาขาตลาดฮานดานังค่ะ เดินไปจากที่พักได้เลยนะ ใกล้มากๆค่ะ พนักงานพูดภาษาอังกฤษคล่องมากๆนะคะ บริการดีมากด้วย เมนูที่อยากจะแนะนำก็คือกาแฟมะพร้าวนะคะ เป็นเมนู signature ของทางร้านเลยค่ะ อร่อยนะคะ หวานนิดๆ มันๆ หอมๆค่ะ เก็บบรรยากาศภาพรวมมาฝากค่ะ พีคแยกกับน้องๆแล้วนะคะ เราบินทั้งไปและกลับคนละ flight เลยค่ะ 3 วัน 2 คืนแรกนะคะ พีคมาตะลุยเที่ยวคนเดียวเลยค่ะ หากใครติดตามตั้งแต่ EP 1 นะ สำหรับทริปนี้นะคะ บอกเลยว่าสนุกมากๆค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของสนามบินดานังเที่ยวบินขาออกระหว่างประเทศค่ะ
ถึงประเทศไทยแล้วนะคะ สภาพคือไม่ไหวเลย น่าเหนื่อยมาก <laughs> เดี๋ยวเราไป ตม.ไทยก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปตม.แกดูพนักงานมาส่งฉันนะคะ โอ้ยน่ารักมาก โอเค กระเป๋าเท่ๆค่ะ โอ้ย thank you so much see you again แล้วก็